สบายดีพี่น้องเบิ่ง เรือสมัยโบราณพี่น้อง เบิ่ง มีหนูมีหยัง งามบ่พี่น้อง นักท่องเที่ยวมาหลายเด้พี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง งูจงอาง โอ้
โบราณนะเจ๊
ฮะ ใช่นี่บ่โอ้ปืนใหญ่ กองบ่คือปืนกองเนาะ โอ้ กองสมัยโบราณโอ้เนาะ
เรือโบราณ
นี่เรือโบราณพี่น้อง
ไหโบราณ
ไหโบราณ
ฝุ่นมีรถของโบราณเห็นบ่เจ๊
อืม
รถรถโบราณ แม่เจ๊
อ๋อรถโบราณพี่น้อง เบิ่งสมัย รถโบราณ
มันขายได้มันอาจจะ
อืม สบายดีพี่น้องถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี